สวัสดีครับ <laughs> พ่อซุปเปอร์เหี้ยว Channel ซุปเปอร์เหี้ยว Channel นั่นแหละครับ ลูกตอนละมื้อนี้มากินของน้ำพ่อเด้ แนวอยู่ในกินเอ้ย
อาจารย์
อย่างนี้แต่ว่าออมจังเถอะ
จานภาค อ๋อมันเนื้อ
ออมเนื้อ
ใส่บักเขียกับผักอีเลิศกับผักหอม
อัน คือว่าเสียห้องไหนยังซั่น
และเอิ้นเขาเอิ้นเสียของไห้
โอ้ย่างซะก่อน
คนย่างย่างเพราะมันมันมาด เพราะมันมีเลือดติดหน่อยนึงนั่นแหละ
ยังยังมาออม
จังมาออม
โอ้ยดีไว้เจ้าเนาะมียังได้กินเนี่ยเนี่ยเถ่า
ก็มี
เนี่ยใส่นี่แม่
นี่แหละหมกเขีย การผักหอมผักอีเลิศ
เออ เออ
บาดนี้ก็กับของหวานก็คือขนม
บ่นี่บ่ลิงอันนี้อ้อมก่อน <laughs> คือมีอย่างใส่เอาเลือดใส่มันที่หลังถึงที่ไหนก่อน
เออเพราะมันสิปรุงสินั่นก็
ยังเอาเลือดใส่
จั่งเอาเลือดใส่
แต่มันหอมเนาะ
มันเลยเป็นอุ้มทุ่มจั่งซี้
เรามาอยากแห้ง
อยากอยากให้กินแม่เออ
คำเดิมเลย
แซ่บบ่
อืม อืม โอ้
แซ่บหลาย
อืม
ฝีมือข้อยนะ ฝีมือ
มันเป็นผีไปเป็นพัมเมื่อไรกัน
เป็น หากินบาดนี้หามาให้กินแล้วก็กินตั่ว
อ่าโอ้ อืม กินคำใหญ่กับใครได้นะผู้เฒ่าเนาะพอดีเนาะ
เฮงว่าเฮงว่ามักอ่อมมักอ่อมเลย
อื ม อืม
เออเอากิน
อืม อืม
คำเขาปั้นคำเขา
อืมเนี่ยเจ้าว่าเคยมากินเถอะ
หมูตัว ข้อยทันอยากเนาะ
เอาละสุดก่อนจะคำไหนคำนะ
แต่เฮ็ดให้เจ้ากินเฉพาะเนาะ
อืม อืม
ข้าวนี่ก็เหนียวแต่เดะข้าวสมชื่อว่าข้าวเหนียวเนาะ
อืม อืมแม่นอยู่
เหนียวเหนียว
บาทโอ้ย
เจ้ากินเป็นแซ่บก็สิแซ่บนำอยู่
อืมแบบนั้น บาทโอ้ ตาขึ้นยัง จับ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  อื
แซ่บอยู่เฒ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
ม เสียเมียตี เจ้าใจเสียเมียตีบ่
บ่แล้วเนาะ
เดี๋ยวห้องไห้ไหม
เจ้ เขาเสียแล้วฮ้องไห้ติ
เสียเมียหนี เมียนี่จากเลยไห้นะ
โอ้
เรื่องมันเสียห้องไห้ โอ้ย
เออเสียฮ้องไห้
โอ้ยสองเถามากินเขาเป็นแต่มีความสุขแท้เนาะมันเป็นแต่มีความ
อื ม
จ้า
สุขแท้เนาะพ่อกับแม่แม่
เออมา
โอ้
ไอ้ลูกอย่างน้ำ
มามา
มา
เด้
มามา
มา
เด้ลูกอย่างน้ำเด้
มามามา
มามา
บนน่ะป้าที่โต
มามากินมากิน
มา
บนน่ะป้า
กูตุกูตุ
ด
กำลังกินกำลังกิน
มาละมา มามา
ออมเสือห้องไห้พะนะป้า
เสียบเสียห้องไห้เสียห้องไห้
ด
อืม
อื
อื
มเป็นใจแต่ว่าเอาผ้าสดจับขั้นรู้ป่ะ
ม อืม
ป้า
มันกินแซ่บไปได้เลย
ดโถโถมันมันเป็นมันเป็นออมหนองม่วงมันเป็นออมหนองม่วงเตี๋ย ป้า
อื
ดดิโต
ม
โถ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 
อืม
แซ่บขนาดเลย
นี่เขานั่งเลย
อืม พี่ก็ล่างก็กินตัวเนาะ
นี่ของ
กินหลายๆกินหลายๆกินหลายๆอืมเจ้าเจ้ามักจั่งซี้เนาะ
มันมันมัน มันมันในเขา มันมัน อืม
<laughs> กินล้วน
เนี่ยเสียเมียนี้เนี่ย เมียนี้เลยให้นะ เสียเรียกว่าเสียห้องให้ อืม หัวมือห้วยไหมครับ ย่างกันยังมั่งเมื่อวานมา
ย่างซะก่อนย่างอัน
อืม
ให้มันนั่นพอนมาดพอนมันมันสุกคักบ่สุกคักนั่นนะ
อื
สุกแหน่บ่สุกแหน่นะ
ม
<laughs> เจ้ามาอ้อมอีก
โอ้ย
ให้มันแซ่บก็มีผักอีเลิศมะเขือ ผักหอมอีตู้ใส่กันจ้ะตะไคร้
เยอะใจคุยเลยเยอะ
อ๋อบักพริก
พัก พักสตรีเลิศ
สตรีเลิศ <laughs> นี่ตะไคร้บักพริกบ่บักพริก
บ้า โอ้
นี่แหละเจ้าสิฮ้องไห้
เนี่ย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 
<laughs> สิฮ้องไห้มื้อนี้แหละ <laughs> กินบักพริกอะ
โอ้ตัว โอ้ อืม
ฮ้องไห้เลย
ไอ้แล้วไอ้แล้ว เขานี่นะ ลูกโดดตัวไหนเพื่อน
เนาะ
อื
จะว่ามันยังสิเจ้าคือกิน
ม อืม เอาไม่หลายตอนมันจะไม่สิมือกันหลายปะเนี่ย
บ่แต่ว่าแต่กินบรรลุนมาแล้วนะ
เนี่ยนี่นี่มันมันมันอ่ะเนี่ย เนี่ยครับว่าเนื้อติดสับปะหลังอ่ะ
เนี่ยติดมัน มันไม่เนี่ยติดสันหลังมันเนี่ยติดมัน
ติดสับปะหลัง อืม อืม อืม
เอิ้นเอิ้น
เจาะ
เป็นคนมากินมันไม่เราต้องกินแซ่บแห้ง
อืมอืม
<laughs>
อืม
เอิกเอิกบักพร้าวมันตัวพ่อนี่
แห้งไปกิน
เห็นบ่
อืม
แม่เราเอาเนื้อเอิกบักพร้าวมันมาตัว
อืม
มองขาวๆ
มือบังเผา
เออเออเขาก็เอิ้นเอิกบักพร้าวมันน่ะ
อืม
หม้องเสือฮ้องไห้บ้านเฮาเอิ้น
มองไปไฟมันน่ะสิ
เออบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นเอิ้นเอิกบักพร้าว
ป้าตัวแซ่บเลย
เออข้าวเอิ้นเออข้าว
คันภาษาดาเขาเอิ้นเสือฮ้องไห้
โอ
ติ
อืม้
นี่นี่มันเสียบน้ำของลูกหินมาซื้อทีหลังนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
ต้มน่องงัวบ่วะ
อืม บาตัว เนี่ย
ยกโป้ยกโป้ให้
วิตามินมันอยู่นี่ด้วยเนี่ย เนี่ยที่
กินอีกนะจ๊ะกินโลด
เฮ้ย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 
ลูกโดด
เฮ้ยมึงเด้อ โอ้ยเท่าไหร่ใส่หลายเว้ยเนาะ ตายเด้อโจ้ใส่หลายปัน อืม
กินแซ่บเด้อ
ที่หอมดีเนาะ
มันมันใจเขาเนาะ
ไม่ได้กินข้าว
อืม กินอยู่ตอนเมื่อวานมันกินครับมัน คนหูซื้อเนาะ ก็ปิ้งเขียนหม้อใช่ไหม
เนื้อของแซ่บไหมเนาะ กินหม้อ หากินยากเด้
มากินยากกันแล้วกัน อ้วนขากินนะปลาโดนกินสมูไป
มันเสียมันกินยากมันหายาก เราสิได้มากิน
อืม
โอ้สาตน้ำเด้อ
เออสาวใส่สาวใส่บ่เบิ่งคนตัวนี้ กินข้าวกินแน่
ยกบัวแม่งเนี่ย ปวดมือบาดแสบมือนะ
แม่เฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว แม่ติ๋วเฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว
อืม แซ่บบ่ก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้
อืม โอ
แต่ไปเฮ็ด้อัน เป็นเฮ็ดขายบ่
อืม
เป็นแต่เฮ็ดขายบ่
อืมอืม อย่างคนของจักน้ำ
ย่านคนกินน้ำติ
เจ้าแพงมันจะสุดเนี่ยเราจะบอกคนเดียว
อืม
แพงเลย
เป็นแป้งว่าจะเฮ็ดกินให้เจ้าผู้เดียวติ
ของภาพ ของภาพเห็นเพชรขายกรุงเทพ
ไปขายกรุงเทพ ไปยามใดล่ะ
ยังก็ไปได้ก็
สิไปยามใด
ยังยังฮอดพื้นมาวันนี้ อยู่ประตูน้ำ ขายดีเนี่ย
ประตูน้ำ
อืม ถ้าไปประตูน้ำจังมือ ยังยังประตูน้ำไป
มาแล้วประตูน้ำประตูตี
การน้ำบ้านเฮาเนี่ย
เป็นตีประตูน้ำ
นั่งขายอยู่หันไปนั่งขายอยู่ประตูน้ำ โอ้ยตาน้ำตาน้ำชุบท่าน
ตอนนั้น
นั่นแหละประตูน้ำ เปิดเปิดกันละประตูน้ำ เปิด
ไปนั่งขายอย่างที่ไหน
นั่งขายอยู่นั่งขายประตูน้ำคนทำ ขายมามาแต่ประตูน้ำเหมือนแล้วตาน้ำตาน้ำชุบท่าน น้ำกำลังออกเลยฝนแห้งเลยเมื่อคืนเนี่ย โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฟ้าผ่า
ฝนแห้ง
คิดว่าน้ำเสียงเสียงมันห้องเก็บคาใส่เราไปจากนั้นมัน
ล่ม ล่มก็ล่มไว้หนูบ้าน
อืม น้ำมันนี่แม่ง
อิ่มไป
อืม
อิ่มไป โอ้ย สาวใส่สาวใส่
อืม เออ เออ มึง เห็นมึงเลย
กินอีกแล้ว
บ่บ่
กิน
เออบ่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  สาธุ
มันเผ็ดปวด
เออเนี่ยนี่นี่เนี่ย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 
เอาตักใส่กิน
เนี่ยเนี่ยนี่นะเอิกมะพร้าวเนี่ย
เออ
อืม อืม
กินกินกินบาดนี้ของหวานบาดนี้
อืม
อิ่มไปนั่นได้กินของหวาน
สองล้านเลย
อ๋อเครื่องเครื่องถ้วยด้วย
นี่เด้
อืม จ้องให้ไม่กินมา
ว่าแต่กินมันรุ่นแน่จะกินหมดหลาย
บอกว่า เจ้าจ้องเอา ไว้ในตู้เย็นเด้อ
อืม
มาแรงอ้อมอีกห้อง ตัวนี้กินด้วยซีมือผมเนี่ย
ประหยัดกินติ
นี่มันเสียบเนาะ เอ้ย ไม่เขียวดีก็ได้กินเว้ยบุเดือเนี่ย
แขวไปใส่
นี่เขียว
ฮ้องไห้สิงโตฮ้องไห้
เขียว เขียวช่วงจัง เขียวช่วงจะไปทางเขาแล้วนะ
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิแม่เลาออม
แขวสลายอะติ
ยินว่าอยู่พ่อ
ฮะ
สิแม่เลาเฮ็ดอั่นปากหนามสู่กินให้มันบาดปากกันเลยซุมปากหนาม จั่งซี้เลาออมปากหนามให้กินอีกมื้อรุ่น
บางน้ำก็ตกมาเนี่ย แต่น้ำเที่ยวก็เหยียบบ่แห้งแล้ว
ต้มเปื่อยๆแล้วมาออมแม่พ่อ โอ้เป็นตาแซ่บนำอยู่ดอกบ่กล้ากินนำย้านพ่อเลาบ่อิ่ม
โอ้
อืม
เออ
ยังกินไหม
พอดีกับมื้อวานบ่ได้กินข้าวติพ่อ
อืม
พอดีก็ไปไปแห่กลองยาวบ่ได้กินข้าวติ
กินหลายหลายกินหลายมันสิอ้วน
เอ้าพ่อ
กินน้ำกินน้ำ
แฟนหงส์ติเดี๋ยวนี้
อืม
ฮะ อ้าได้เสื้อแฟนหงส์ตัวแมนยู
แฟนแฟนแฟน
แมนอยู่
แมนเชสเตอร์
โอ้แม่แมนอยู่เนี่ยแม่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดปะโต
โอ้ยโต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 
แม่สุริติก
แมนยู
โตโต
มักมักมันเสียตัว
โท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 
นี่บ่เขาว่าแมนยูแมนยู
เออแมนอยู่
มันตีกับบอดดีติ
โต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 
มันไม่แมนอยู่เนี่ยแมนอยู่
แมนยู
แมนยู แมนยูนี่ค่ะ
ปวดน่ะปวดสังเกตดูเป็นเบ้
อื
ย
ม
แฟนเก่าเติบอยู่จนซื้อจนซื้อมันหลุดลุ่ยเนาะ
อืมโดนเสียตำรวจแล้ว ถ้าเขาจมูกแห้ง
อืม
ดินก็จมูกก็แล้วว่าจมูก
อ่ะตัวถ้วยหนึงสิกินเบิดอีหลีผู้เดียวอะ
เมื่ออิ่มสองอิ่ม
ฮะ
อิ่มอิ่มกินน้ำเถอะ
ว้านัวเนาะพี่นัวเนาะ
อิ่มแล้ว
เสียบเสียบ
หาเรื่องหนังเอิกมันเอง
ฮะเตอบักพร้าวติว่า
เออมักตาลมันมีบ่
โอ้มันแข็งอีหลีดีเนาะ
เตือบึกพี่เตือบึกเผา
ใส่
ป้าตัว
ใส่ข้าวคั่วมันแข็งนะแม่ติ๋วเนาะ
เขาขวดนี่นี่คือเลียดมันนี่แม่มักนี่น้ำน้ำสดมันนี่มาแซ่บสั่งขาดเลยมั้ย อืม อืม เนี่ย อืม เอาให้หน่อยไม่แซ่บแต่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปขายขายขายแบบขายประตูน้ำเด้อ ตูน้ำประตูน้ำตาดน้ำเนี่ย ผักเงี้ยผักหัวยังไข่มันนี่ยังบ่ได้ ยังบ่ดีต้องออกแล้วก่อน
กินกินกิน เปิดทั้งบานเลยนะกินน้ำบานนี่พอแล้วโอ้กินหลายหลาย
อืม
น้ำมาเลย
จะบอกคนเด้อต้องเติมแป้งมาเด้อ
เอ้ยแพงไว้สิเสี่ยงไว้ให้ดอก
ร้านวันนี้มันเห็นเนี่ยเจ้าเชียงไว้ ผมนอนก็นอนนอนเนี่ยรักกันนะ
อาจมันได้ยินดอกเนาะ อ้าตัว
กินน้ำเป็นแต่แซ่บ
อืม
เออแซ่บบัดแซ่บแซ่บ
เพิ่นก็พากินอ้อมนกหั่นจ้าอ้อมนกมาสู่กินหั่นจ้า
โอ้ย
โอ้เรียนซองโบก
น้ำเหียน้ำย่อย ย่อยข้างอยู่ค่ะเนี่ย
แทนที่สิบ่ได้ซื้อกบอีเอฟมาอีมาให้
เออ
แม่เราเฮ็ดซะติ
อิ่มอิ่มไปเถอะ
หมกกบ
กินมัน
เออนี่กินของหวานนี่ของหวานเถอะนี่แนวมัก
เออ ยังผักหวาน
แนวมักเจ้านี่
ผักหวานไปที่
แนวมักของหวานอีหยังก็อัน
โอ้ หวานผักหวาน
ดอกบัว
ดอกบัว
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัว
อืม
กินเบิ่งดูแซ่บบ่
อืม
กินข้าวบังก่อนเนี่ยข้าวบัง
นี่เขา
นี่ก็มีข้าวบังอีก
เขาไม่ไพ่ตัวดิ โอ้ยเขากำตัวนี่แม่ แล้วมาใส่ที่เท่านี่
ก็เจ้ามาขายก็เลยซื้อเนาะ
เอ้าเขาเจ้าเนี่ยมาขายดีแท้
ก็เจ้ามาแต่ทางไหนบ้านไผ่พุ่น
อันนี้อันนี้แนวแนวกินด่วนเนี่ยแนวกินด่วนเนี่ย
ก็เจ้าอัน ก็เจ้าใส่อั่นรถมาค้าขายน้ำบาน
นี่แพงไว้ดีๆเลยนี่
อืม
เจ้าไม่ต้องเสียตู้เย็นดอกแพงดีๆเอาหอยไว้นี่ละ
เอากินกิน
แพงไว้ดีๆเอาหอยไว้นี่ละ หาร้านมาพอนะ อืม ปอดโอ้ หมอเนี่ยให้ขายให้เราทำเสียบ
จนได้ซื้อเขาหมดแล้ว
บ่ได้กินมักง่ายเด้ข้าวหลามเจ้าเขาสิเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะโอ้ยเจ้าเขาสิเฮ็ดเขามาเป็นจั่งซี้ได้เออ
เขาก็เฮ็ดขายตัวเนาะเขาเฮ็ดแต้มเนาะอืมเขาสิเฮ็ดได้ เดี๋ยวเขาไปหาไม้ไผ่ เทิงภูพุ่น
ยัง ไม่ไพ่เลยเหรอ
ไม้ไผ่เทิงภูพุ่นเนาะไม้ไผ่ข้าวหลามต่างหากเด้
อืม
ป้องยาวๆ
ไปไปไปก็บอกมาขอร้านไปแล้วไปขาย ขึ้นจุลจนแพงแม่ ไปฮอดกรุงเทพฯพระท่านแกล้งนะ
อืม อืม
ขายข้าวหลามไม่กี่เด้มีรถโดยสารแล่นส่งเลยที่
อืม
ไปนับอยู่ข้างป้อมตำรวจต้นมาข้าวหลาม หนึ่งกระบอกสองกระบอกสามกระบอกตำรวจได้ยินว่ามันขายปืน
หยุดว่าติ
เฮ้ยยศเลยขายปืนนี่หว่าไอ้ป้าตำรวจอะไรอย่างไปไทยผมก็ลามไทยในตรงปุ๋ยอ่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
ได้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 มามันก็ได้แบบพอดไปโอ้ยโอ้ยไม่ยังครับไม่ยังครับเลยผมไม่ขายปืนนี่หว่า
อืมมันมันบ่บ่แม่น
ที่พูดมันเมื่อกี้แหละครับหนึ่งกระบอกสองกระบอกขายปืนอาวุธนี่หว่า
บ่แม่น
ผมมาขายบังขอหลามนะ
เนี่ยเนี่ยบ้านข้าวหลาม
ไอ้ ไอ้ห่า ไม่น่านะเป็นกระบอก เป็นบริ นี่ละยังไม่เสียม
บ้านข้าวหลาม
อืม เปรี้ยวกับเขียวเดียวเขียวไม่ดีก็กินไม่ได้
เขียวชะล่า เขียวชะล่าแล้ว
เขียว เสือส้มมือส่วนเนาะ
ไปเจียวชะล่าไปน้ำข้นเถอะ
เจ้าปลาส่วน เจ้ากล้วย
กินอันนี้น้ำแน่น่ะ น้ำดอกบอน
จะเลี้ยงในแม่เนาะปากเดียวเนาะ มันลูกสีพวกนี้แง่ใช่แง่ มันมันสีเขาอะ มันจะเขาสีเขาเนี่ย ป้อนใส่ป้อนใส่นะ ฟ้อนเขาว่า
อ่า นั่น
อืม
คือขนมดอกบัว อันนี้สิกินไข่กว่าตัวนี้อยู่ที่ <laughs> โอ้ก็
ใช่ อืม
แต่เนี่ยแต่แสบเอ้ย
กินดีๆครับนึงติ
ไว้แต่กินมันรุ่น
เจ้านี่คำหนึ่งเนี่ย
อืม
สามคำนี่เนี่ย สามคำ
อืม
ป้าขอชวนแกผมไม่อิ่มไม่ชวน
<laughs> โซดาโซดายันแตะคนกินน้ำ
กิน กินไง ชอบเนาะ
ไปบัดนี้ เอากินหมด
มาขาย
เอามาขายยังมึง
โอ้ ไปสอบกินมันเอาไปแล้ว
เอาไว้ <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วโอ้ ลงคอก่อนสิ
ยังความ กินแซ่บเท่าละ ลูกเราเราล้างของเงากินแซ่บแซ่บ
เอามากินเลยลูกเบียร์
อูเพีย เขาว่าคือว่า อ่า
เอิ้น
อ้อมที่เขา
ออม
อ้อม เป็นเฮ็ดห้องย่างซะก่อนแม่นบ่ เป็นเสียเมียในจากก่อนเสียห้องให้ เป็นเสีย ห้องให้เรียบร้อยจังมา ฝากฝากแล้วก็เอา มามาอูไหม อูอูมีหอมนั่นอ๋อมีบักเขียมีกับบักอีเลิศมีผักมีบักพริกน้อยใส่ แล้วก็ บัดสิทุกเลือดคุณคุณเพียกใส่คนคนคน แซ่บให้คนน้องงัว เนี่ย แซ่บแม่ นั่นแหละครับ ลูกเต้าเราหลานที่รักแล้วคนเราพอยังเขายิ้มเลยดีอกดีใจแห้งได้บัด เขาแล้วลงแข้งลงขาลงไปหาสองขาอ่อนตอน เข้าหมู่ลานมาเนาะ ลูกเต้าที่อยู่ทางประเทศก็ดีอยู่ไสก็ได้ได้ครับเด้อซุปเปอร์ยาวชาแนลเบิ่งให้พ่อลูกเด้อเบิ่งแย่งไปว่าสิหาเนี่ยแปลกๆมาให้ลูกให้เต้าเดี๋ยวฟังได้เบิ่งก่อนเพราะว่าที่ คุณปู่คุณย่าคุณอาคุณอาคุณตาคุณย่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ในศิลป์นักเรียนศึกษาศิลปินทุกแขนงทุกประเภทนะครับ เอ่อพ่อค้าชาวนาเกษตรกรของเขาเลยล่ะบ่ทิมบ่ปลาบ่ละบ่ไล่กันเด้อครับเฮ็ดใส่อ้อยฝนตกฟ้าห้องเลยมาขึ้นเนาะอึ่งห้องเป็นม้วนวนๆอยู่ทางขอนแก่น <laughs> อึ่งหลายขอนแก่นครับ อึ่งเห็นแต่ลูกเต้าเหล่าหลานเห็นไฟมากมีบมากมีจะเขาไปยังดอก <laughs> ปานเวียนเทียน <laughs> นั่นแหละเป็นธรรมดาของมนุษย์มนาเฮาฝนตกมากก็มีแนวกินคือเพลงเทียบพรเพิ่นว่าล่ะอืม อ่ะนี่ล่ะของมือนี่ก็หมดเวลาลงพอดีกับลูกเต้าหลานที่ดูซุปเปอร์เน่าชแนลของพ่ออยู่ให้มีอายุวันนะสุขะพละเด้อลูกเต้าเหล่าหลานทำมาค้าขึ้นสู่กูสู่คน เออสุจริตในหน้าที่การงานเงินค้ำกำเกี่ยวลังไหลมาเองเด้อมื้อนี้พ่อซุปเปอร์เน่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกินข้าวอิ่มแล้วเด้อลูกหลาน
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอ อ